ดีครับทุกคนก็เจอกับผมเช่นเคยแม่ทัพอีกแล้วนะทุกคนตำนานปืนคู่มาแล้วนะทุกคน ปืนคู่ครับผมเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับนี่ครับผมตำนานปืนคู่บูสุซ่าครับทุกคนโอ้ยเป็นเอ่อ ยู เอส พี นะทุกคนเป็นปืน ยู เอส พี นะอันนี้ก็มาเป็นแพ็คนะครับเป็นแพ็คเลยนะทุกคน นี่ครับผมอันแรกนะก็ ยู เอส พี อัตราในการยิงนะครับสองนะทุกคนแล้วก็ความเร็ว reload บวกหนึ่งนะแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็คู่นะครับ นี่ครับผม ยู เอส พี คู่นะก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับอัตราในการยิงสองนะความเร็ว reload บวกหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้มาเป็นแบบแพ็คคู่เลยครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเปิดตัวทุกคนนี่ถ้าเปิดตัวโคตรเท่อะเท่ปะ ของมันต้องมีบอกเลยว่าของมันต้องมีโอเคเดี๋ยวเราจะมาเหมากันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ นะแต่ท่าทางนี้คือแบบดูดิทุกคนดูดิ อืมไม่มีไม่ได้เอาจริงๆคือแบบไม่มีไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเอ้ยพาไปจัดเลยละกันนะครับก็เลือกกันที่เราแบบไม่มีหรือมีไปแล้วอ่าเอาเอาอันที่แบบโอเคอันนี้ไม่เอาละกันแล้วก็บอร์ดก็ผมไม่เอาโอเคมาผมมีอยู่หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสามเพชรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเหมาดูนะว่าผมจะหมดกี่เพชรนะทุกคน เริ่มไปที่เก้าเพชรครับทุกคนเก้าเพชรเนี่ยบอกนะเก้าเพชรได้เลยนี่ดีใจจัดเลยนะเนี่ยได้ท่าทางทุกคนได้หืม นึกว่าจะหยุด นึกว่าจะหยุดแต่ไม่เคยหยุดให้ผมเลยเอ้ยทุกคนเอ้ยเลยครับผมเลยเลยแน่นอนครับผมอย่าบอกนะว่าผมจะได้เหมาตู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าผมจะได้เหมาตู้อ่ะเอาจริงเอาดีได้เหมาแน่นอนเลยอ่ะทุกคนไม่อยากเหมาเลยอ่ะ นิดเดียวโอ๊ย อืมไหลลงไปให้ผมหน่อยก็ได้นะเมื่อกี้ โอเคผมว่าผมได้เหมาจริงๆนะได้เหมาแน่นอนไม่ต้องห่วง อืม ก็เดี๋ยวถ้าผมได้ปืนไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นให้ดูนะครับโอเคครับผมได้เหมาครับไม่เป็นไรฮะได้ท่าทางมาก่อนนะครับแล้วก็จัดไปเลยครับผมนี่เป็นไงแล้วก็ได้เป็นแพ็คเลยนะครับเปิดเลยครับผมกดใช้ให้หมดเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็น่าจะใช้เรียบร้อยแล้วไปดูอาวุธครับผม เออเมื่อกี้ผมลืมเมื่อกี้ผมมีอ่ามีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสามเพชรใช่ไหมผมเมื่อกี้เหมาตู้ก็คือแบบเหมาตู้แน่นอนนี่ครับผมเหมาตู้นะครับอ่าตอนนี้เพชรผมเหลือหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเท่ากับผมใช้ไปหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองเพชรนะครับในการเหมาตู้นะทุกคนโอเคครับผมสำหรับใครที่จะเหมาตู้นะหรือแบบใครที่ไม่มีดวงแบบผมเนี่ยก็คือได้เหมาตู้แน่นอนครับผมหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองเพชรนะทุกคนก็ตีไปหนึ่งพันหกร้อยเพชรนะเหมาตู้ครับผมอย่าลืมนะทุกคนอืมเหมาตู้ก็ราคานี้เลยพันหกครับผมอ่าแบบเหมาเหมาตีรวมไปเลยนะทุกคน ถัดมานะทุกคนนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นอ่าอ่าเติมครบนะเป็นแบบ top up นะครับเติมครบเอ่อสามร้อยสิบเก้าเพชรนะครับก็ รับไปเลยนะครับ รับปีกคิวปิดนะทุกคน สุดคิ้วนะครับ ปีกปีกนะทุกคน โอเค ปีกคิวปิดนะทุกคน อ่า สุดคิ้วครับผม อ่ะ โอเคครับผม ก็ปีกอันนี้ก็ตามเลเวลครับผมเป็นกระเป๋านะครับ น่ารักดีนะทุกคน เอาจริงก็น่ารักนะครับนะ มันต้องมีแล้วของต้องมีแล้วแหละ อย่าลืมนะทุกคน เติมครบสามร้อยสิบเก้าเพชรนะครับ เติมครบนะสามร้อยสิบเก้าเพชรก็รับไปเลยนะ เอ่อ ถ้าเราๆนะ เอ่อ ประมาณร้อยอ่าไม่ถึงไม่ถึงร้อยห้าสิบบาทครับทุกคน ประมาณร้อยห้าสิบก็ได้อะเติมร้อยประมาณร้อยห้าสิบนะทุกคน ทุกคนก็จะได้ไปเลยนะครับ แล้วก็เพชรที่ได้เนี่ยก็เอาไปเอ่อสุ่มกิจกรรมเมื่อกี้ก็ได้นะทุกคนนะ เออ อย่าลืมไปเติมนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปขอรีวิวปืนหน่อยละกันนะทุกคน ตอนนี้ขอให้มี ยู เอส พี คู่แล้วกัน ผมจะได้แบบโชว์ว่ามันโกงขนาดไหนนะครับ อันนี้คือแบบไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่คู่นะ ดูดิ ทุกคนดูตา ทุกคนดู reload โคตรไว ดู reload โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ อ่า มี ยู เอส พี คู่ครับผม บอกเลยว่าโกง ดูดิทุกคน ทุกคน เอาเรื่องจัดไปล่อเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ได้ยิงไหมเนี่ย หวังว่าจะได้ยิง อ่า เจอแล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ในบ้าน
First blood.
เปลี่ยนแม็กไว เปลี่ยนแม็กไว ยิงไว โคตรเวอร์
Triple kill.
โคตรเวอร์ โคตรเวอร์ โคตรโกง บอกเลยว่าโคตรโกง เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเล่นอีก ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองดูอีกว่าผมจะไหวหรือเปล่านะทุกคน อืม โอ้โห อย่างกับปืนชาร์จ เฮ้ยโหยเป็นลิง ผมโดนลิง กลับร่างไม่ทัน เพื่อนไหว เพื่อนไหวชิว โอ้ย โดนยิงเข้าหัว ถ้าไม่โดนยิงเข้าหัวนี่ไม่ได้หรอกจริงๆ เอาอีกมากทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นปืนพกอีก ไม่ ผมไม่ได้หยามหรืออะไรนะ แต่คือแบบ <laughs> แค่ปืนพกเราก็น่าจะชนะขาดแล้วปะ
First blood.
มันถึกด้วยนะไอตัวเนี้ย โอ้โห
Double kill.
ลูกซอง งัดหัวไม่ขึ้นเลยทุกคน ระยะใกล้เกินไปผมงัดไม่ขึ้นอ่ะ น่าจะได้อยู่สองวินแรกอ่ะโอ้แต่โอ้
Triple kill.
จริงๆนะเมื่อกี้ถ้าระยะกลางระยะกลางระยะไกลหน่อยนะ น่าจะเล่นได้อะแต่ว่าเมื่อกี้ระยะประชิดเกินไปก็จะทำให้ผมยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรตอนนี้เราต้องเอาคืนครับผมโดนไหนอ่ะ ผมโดนไหนยิงอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงหน้าต่างข้างบน
First blood.
โอ้ยเพื่อนไม่มีไอวอลเหรอ
พบศัตรูแล้ว
เราก็สายแบบ ผมไม่เห็นตัวเฉย นู่นอ่ะ อยู่ข้างบน
Double kill.
โอ้
Double kill.
เอาเรื่องจ้าเอ้ยซ้ำศพด้วย พ่อตึง เพื่อนแบบซ้ำศพด้วย เอาเรื่องจ้าทำ
First blood.
โอ้ย ถ้าลั่นสามนะ เถื่อนกว่านี้อีกทุกคน มาดิ ก็มาดิครับ
Double kill.
ช่วยเพื่อนก่อน
Skill on cooldown.
Triple kill.
ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน มีใครอะ
First blood. Double kill.
ไอ้ยิงคู่ อยู่ไหนอะ อืม ไวจัดอ่ะทุกคน บอกเลยนะทุกคนของมันต้องมีใครที่ยังไม่มีหรือใครยังที่ยังไม่จัดก็ไปจัดนะครับ เป็นงานดูถ้าเปิดตัวตอนจบอ่ะทุกคนเห็นปะเท่บอกเลยว่าเท่แล้วคือแบบเพื่อนเห็นด้วย เพื่อนแบบดูของเราได้ด้วย อือหือ เฟี้ยวเฟี้ยวเลย ให้เลยครับผมท่านี้คือผมจะแบบใช้น่าจะใช้ยาวๆอ่ะจนกว่าจะแบบมีท่าใหม่มานะถ้าเปิดตัวสำหรับท่าเปิดตัวนี้นะ โอเคผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเอ่อ ยู เอส พี ยู เอส พี คู่กับ ยู เอส พี ธรรมดาครับผมเป็นไงบ้างโกงไหมทุกคนเออง่ายๆมันดีอ่ะ <laughs> มันดีมันดีจนแบบแลดูโกงไปเกินเลยอ่ะทุกคนนะ มันดีจนมันแลดูโกงไปเลยอ่ะ เพราะว่ามันแบบอ่า อัตราในการยิงไวมากเลยนะ อัตราในการยิงสองเลยนะครับ แล้วก็ reload ยิงไวด้วยโหลดไวด้วยนะครับ ถึงเคลื่อนที่ช้าเนี่ย คือแบบจังหวะเคลื่อนที่ไม่ค่อยมีใครถือปืนวิ่งเท่าไหร่ เราเอาเราก็เอาเคลลี่เข้าไปก็ได้นะครับ เอาเคลลี่ไปให้มันหักล้างในการเอ่อลบวิ่งนะทุกคนก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะสำหรับเอ่อวิ่งไววิ่งช้าตรงนี้นะครับนะ ก็คือโดยรวมแล้วคือดีครับผม อย่าลืมมาจัดกันนะทุกคน โอเคผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คลิปหน้าเจอใหม่นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับทุกคน